ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่อะไรหรอกครับ misinformation ก็คือมีคนถูกฆ่า แล้วไอ้พวกขวาจัดเนี่ยก็ไปบอกว่าเป็นพวกไหนพวกลี้ภัย ความจริงไอ้คนที่ฆ่าเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าไงเป็นคนอังกฤษคือคน
อืม
เป็นคนที่มาจากเป็นชนเป็นคนอังกฤษไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่พวกลี้ภัย เพราะฉะนั้นเป็นการเอ่อคล้ายๆว่า misinformation แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือนายกรัฐมนตรีเคสตาร์เมอร์นี่เก่งมาก เขามาจากเอ่อเขาจะเป็นพวกที่มาจากพวกอะไรครับทางด้านของเอ่อของทางด้านกฎระเบียบเขาจะมาจากผู้นำทางด้านอัยการ เพราะฉะนั้นเขาทำยังไงครับ เล่นหนักเลย นะครับได้ผลมากเล่นงานนะครับ เล่นงานพวกที่เล่นหนักเสร็จมีการนะเล่นงานทางด้านกฎหมายอย่างรวดเร็วเลยเพราะได้ผลครับ เพราะว่าที่ปล่อยช้าเนี่ยมันจะรู้แล้ว เพราะฉะนั้นนี้ก็เลยให้ความสามารถการท้าทาย เพราะว่าสามารถที่จะเล่นงานสถานการณ์ท่อนตอนนี้ก็คือสามารถที่จะเล่นงานสถานการณ์ได้ แต่อย่างน้อยที่สุดไม่หมายความว่าให้มันมันจบเพราะว่าพื้นฐานของในส่วนเหล่านี้คนอังกฤษนะครับ โดยพวกขวาจัดเนี่ยนะครับ ก็ไม่พอใจที่มีการลี้ภัย นะครับ เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นพื้นฐานที่ออกมายังไงในในอนาคตอาจจะมีเรื่องประเด็นนู้นประเด็นนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันคงไม่ได้ลามปามไปอย่างน่ากลัวอะไรหรอกครับ เพราะว่าเป็นการใช้ misinformation แล้วก็ รัฐบาลก็เก่งมากนะครับ เล่นงานรวดเร็วและรุนแรง เพียงพอที่จะทำให้สถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลง ทางดีขึ้น เพราะขณะนี้สถานการณ์ก็
ครับ
คลี่คลายไป